สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราพาทุกคนมาเดินเล่นกันที่สันเขื่อนใกล้บ้านเรานะคะ ตอนที่เราออกมาก็เป็นเวลา 10 โมงแล้วนะคะ แดดกำลังดีเลยค่ะ หน้าร้อนของที่นี่นะคะ ก็จะอากาศร้อนแล้วก็จะแห้งค่ะ ปีนี้ฝนก็ไม่ค่อยตกน้ำก็ค่อนข้างที่จะแห้งนะคะ ต้นไม้ใบหญ้าก็เป็นอย่างที่เห็นเลยค่ะ ก็แห้งๆกรอบๆค่ะ
Where we going? We're going this way. This way. Come on. Hold my hand. You want to go in the stroller?
ช่วงหน้าร้อนของแคลิฟอร์เนียจะเป็นช่วงฤดูไฟป่าค่ะ จะเห็นว่าข้างทางนะคะ เขาก็จะเผาหญ้าที่แห้งๆนะคะ เป็นแนวกันไฟเนาะ เพราะว่าเมืองที่เราอยู่นะคะ ไฟป่าทุกปีค่ะทุกคน แต่ปีนี้ยังไม่เกิดนะคะ เราก็ภาวนาว่าอย่าให้เกิดเลยค่ะปีนี้ เดินมาจนสุดแนวสันเขื่อนแล้วนะคะทุกคน เราคิดว่าเราน่าจะไปต่อกันอีกค่ะ จะเดินกันต่ออีกหน่อยขึ้นไปทางที่เป็นทางชันๆนะคะทุกคน เพราะว่าตรงนั้นมันจะเป็นป่าแล้วก็อากาศค่อนข้างจะร่มรื่นค่ะ แต่ดูจากคนเข็นนะคะ คนเข็นก็จะเหนื่อยหน่อยค่ะ เพราะว่าทางมันชัน ตอนที่กิฟท้องฟิโอน่านะคะ กิฟก็มาเดินออกกำลังกายตรงนี้แหละค่ะ มากับพี่ๆสี่ขาค่ะ ก็เดินกันจนเกือบจะคลอดฟิโอน่าค่ะ จนแบบเดินไม่ไหวแล้ว <laughs> เดินขึ้นเดินลงค่ะ ตอนท้องนะคะ คุณหมอเขาก็จะชอบแนะนำให้เดินออกกำลังกาย แล้วก็ไปสูดอากาศที่บริสุทธิ์นะคะ ที่สำคัญที่สุดนะคะ คุณแม่ห้ามเครียดค่ะ เอ๊ะทำไมเรามาเข้าเรื่องนี้กันได้ <laughs> กลัวแม่หายเหรอ แกนแกนนอน
He's not.
Yeah, he's sleeping. เฟียนะปลุกน้องนะ ไม่ถ่าย
Huh?
I'm tired. Do you want to drink water with daddy? กินน้ำไหมลูก Daddy กินน้ำแล้ว เฟียนะไปกินน้ำกับพ่อไป She did not drink water at all this morning.
You want to sit down?
ได้เวลากลับบ้านกันแล้วค่ะ เฟียน่าง่วงนอนแล้วก็งอแงแล้วค่ะตอนนี้ เอาเป็นว่าเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ Fiona so happy. Fiona happy.